สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาเล่นกับ Roblox กับ map ที่ชื่อว่า Freeze Tag ไปรับชมกันเลย <laughs> ซึ่งแบบนี้นะครับก็เป็นเกมแนวแปะแข็งทั่วไปเลยนะครับ ก็แปะแปะแค่แหละงั้นนั้นเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่าเนาะ โอเค ซึ่งมันจะมีให้เราเลือกเขาเรียกว่าอะไรวะ เอิ่ม skill ต่างๆเนาะโอเค มา โอ้ มีคนไล่แปะตัวนั้นทุกคนเห็นไหม มาแล้ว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  เพื่อนแข็ง เพื่อนแข็งโป๊ก เราต้องช่วยเพื่อนนะครับผม นี่มันก็จะมีพิกัดบอกเพื่อนที่แข็งอยู่นะ เราสามารถไปช่วยได้อะง่ายมาก ทำให้เพื่อนได้แอะ เพื่อนช่วยกูหน่อย เพื่อนโอ้โหเพื่อนมาช่วยแล้วเพื่อนมาช่วยแล้ว เพื่อนช่วยคนอื่นช่วยกูด้วย โอ้โห โอ้โหมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวกูช่วย กูช่วย ช่วยแหละช่วย อ่ะกูช่วยแล้วเนี่ยอ่ะอ่ะได้ไหมอ่ะอ้าวทำไมกูผ่านกูผ่านคนโดนแปะแข่งหลายรอบจังเลย ตอนนี้เราก็ หนีหนีก่อนตอนนี้ไม่ได้ไม่ไหวแล้วตอนนี้รู้สึกว่าถ้าสมมติแข่งจนตายก็จะกลายเป็นผู้ไล่แปะเหมือนกันนะครับผมต้องระวังตัวด้วยเด้อโหคนโดนแข่งเตะ วิ่ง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 เหมือนพี่ตูนวิ่งเหมือนพี่ตูนวิ่ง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 โห น่ากลัวมากน่ากลัวมากเอาเพื่อน เพื่อนได้ไหมโอเคได้แล้วได้แล้วมาแล้วเพื่อนทำไมเพื่อนทำแบบนี้ โอเคเฮ้ยมีผู้หญิงคนนี้มั่นใจไว้อยู่มั่นใจไว้อยู่โอเค โอเคโอเคอ๋ออ๋อติดติดติดรั้วติดรั้วโอ้ โอ้โห ดง ดงปลาคุชตายทุกคน ตายแน่เลยวายเพื่ออะไรอ่ะอ๋อเพื่อซื้อเหรอไม่เอาดีกว่าเนาะเปลืองตังค์ อ้าวแล้วคนอื่นเขาไปไหนก็บอกไอ้เจ๊มาดูดิกูอยู่ที่อยู่เลย เฮ้ยมีคนช่วยแล้วอ่ะ ช่วยโอเคโอ้ น้องแดงนี่เต็มเลยนะน้องแดงเนี่ยน้องแดงเยอะจังเลย โอ้โหตรงนี้ลุม ลุมกันเพียบ หนีสิครับรออะไรอ่ะ ปัง โอเคฮึบดีก่อนจุ๊บจึ๊บดีก่อนจุ๊บดีก่อนใครแข่งอ่ะ เดี๋ยวเราช่วยให้โอเค อ้าวมันแข่งอะไรอ่ะอ๋อไม่มีคนไอ้นี่เหรอเป็นเหรอโอเคโอเค นะทุกคน ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเด้อ ทุกคนไม่มีคนเป็นอ่ะเดี๋ยวเราไปช่วยเขาดีกว่า ขอไม่มีใครมาดักทางนะ ไม่มีไม่มีไม่มี โอ้โหหนักนะกูตายกูตาย กูตาย เจ๊ช่วยกูด้วย โอเค โอ้
Hi.
เจ๊แข็งเออ โอ้โหแข็งกันเกือบหมดเลยโอ้ยมีคนมาช่วยว่ะโหเธอคือแองเจิล แองเจลิส
Oh my god Oh my gosh ฉันตกใจมากเมื่อกี้
ไปแล้วจ้าไปอยู่แล้วแล้วจังหวะนี้ไปอยู่แล้วนะครับผมไปแล้วดีกว่าไปแล้วดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวิ่งมันมีวิ่งโอ้โหรู้สึกว่ามีความเป็นไปได้ว่าตานี้เราจะแพ้ไม่ได้ มาช่วยกูทีดิ กูกูติดแหง่งตรงนี้นานมากนะ
เออเพื่อนไม่อยู่แล้วเพื่อนไปไหนกันหมด
อ่ารอบนี้นะครับอิงได้เป็นผู้ไล่จับมันเอง
Wow.
เราจะไล่จับผู้คนกัน อยู่ไหนกันหรือเว้ยพวกซ่อนแอบเนี่ยไอพวกซ่อนแอบโอ้ไอพวกซ่อนแอบก็โดนแข่งไปเยอะเนี่ย โอ้มีเวลากำกับด้วย ว่าจะต้องโดนตอนว่าจะต้องโดนตอนไหนถึงจะกลายเป็นผู้แอบเนาะผู้หาสิผู้หา โอเคเออฮะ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  มันจับกุมกันหมดได้อย่างไร ทำแบบนี้ไม่ดีเลยเฮ้ยทำไมมันจับกุมได้หมดเลยอะเดี๋ยวนะ แข่งไปซะแข่งไปให้หมดแข่งไปแข่งไปโอ้ยทุกคนทุกคนโอ้ยมีคนใช้เลเซอร์ไม่ใช่เลเซอร์โหดู แล้วกี่ใครจะไปรอดเหรอวะ
Huh?
เอาไอเจนี่ทำไมกูเดินทะลุ
รอดวะเฮ้ยฮัลโหล
ไปเลยนะอย่าให้ใช้วิ่งเร็วเด้อ ฮะ อ่ะฮะอะไรของเมื่อกี้กัน ไอ้นี่รอดมาได้ไงอะ ฮัลโหลเราเราเฮ้ยเฮ้ย แย่แย่แย่มากแย่มากอ่ะดูดูดิ เขามุงอะไรกันอยู่ตรงนี้เนี่ยเออตายแล้วทุกคนอิงตายแน่เลยเห็นเลือดป่ะทุกคนหรือว่าเกมนี้เขาคือห้ามเฝ้าวะ ห้ามเฝ้าแน่เลย ฮัลโหลคือเขาคือเขาเกรียนกันหรืออะไรอ่ะ
อะไรวะเนี่ยคุณไล่จับไม่ได้นะคนหนึ่งเลย
ไม่มีใครแช่แข็งเลย ว้าว โอ้โห ตาย อยู่ๆก็ตาย ไล่จับก็ตายเหรอ อ่ะก็สวัสดีนะครับเกมนี้ก็เพลียนิดนึงนะก็ไปแล้วนะครับผมบ๊ายบาย
What the fuck?
疲れた僕にドキドキを見せてよ。心な街を動かすような君の本当の歌聞かせて。心な僕と始めようか。君のその言葉抱きしめて。